อมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
เขาคือทีมชาติไทยเจ้าของลูกเสิร์ฟหลังเท้าฉายา โจ้จอมเสิร์ฟหลังเท้าอมตะ รับใช้ทีมชาติไทยและสโมสรมากว่า สิบห้า ปี ก่อนตัดสินใจอำลาคอร์ตตะกร้อ ครั้งล่าสุด เขานำทัพนักตะกร้อไทยคว้าเหรียญทองในการแข่งขันเอเชียนเกมที่กวางโจวประเทศจีน ในวันนี้ตัดสินใจหันหลังให้ลูกหวายกลับมารับใช้ชาติไทยในตำแหน่ง รองสารวัตรงานธุรการ กองกำกับการสายตรวจ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษ กองบัญชาการตำรวจนครบาล ร้อยตำรวจเอก สืบศักดิ์ ผันสืบ
สวัสดีครับ
อ๋อ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผู้กอง
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหแล้วผู้กอง
สวัสดีครับผู้กองครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยืนใกล้ๆเลยครับ
โทษโทษฮะโทษ
ตัวสูง สูงเท่าไหร่ครับผู้กอง
ร้อยแปดสิบห้าเซนครับ
ร้อยแปดสิบห้า
ผู้กองลงจากเก้าอี้เถอะค่ะ
คุณกนกเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบห้าแล้วจะถามผมทำไม โอ้โหผู้กองแบบสูงมากอะ
ครับ
คือที่มายืนเนี่ยเพื่อให้เห็น
เทียบดูใช่ไหมครับความแตกต่าง
ให้เทียบดูเพราะถ้าเกิดจับภาพผู้กองคนเดียวเนี่ยจะมองไม่เห็น
ครับ
ใช่ ถ้าเทียบมาตรฐานชายไทย
โอ้โห
รูปทรงสันทัดอย่างพี่สองคน
ใช่
ลำบาก เอาผู้หญิงเตี้ยล่ำเทียบไหม นี่ต่อขึ้นมาสามนิ้วนะ
ร้อยแปดสิบห้านะฮะ
ครับ
เออ
ร้อยตำรวจเอก
อันนี้
คุณคุณโจ้มาเนี่ยก็คือวันนี้เลิกเล่นทีมชาติแล้ว
ก็ก็หยุดแล้วครับ
หยุดแล้วใช่ไหม
ครับ
ก็คือถือว่าไปเอเชียนเกมครั้งล่าสุดที่กวางโจ
อ๋อครับ
กวางโจวเกม
วนั้น สุดท้าย
สุดท้ายแล้วครับ
อืม
ครับ
อืม
ทำไมถึงหยุดฮะ
ก็คิดว่าตัวเองเล่นมายาวนานพอสมควรแล้วครับแล้วก็ตอนแรกๆที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยผมคิดว่าอยากจะติดทีมชาติเอเชียนเกมสักสามครั้งทีนี้
อืม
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 มันมันเลยมาครั้งที่สี่แล้วก็ถือว่า
สี่ครั้งแล้ว
มันมันมันเกิน
อ๋อ
ขอโทษนะคะที่
เป้าหมาย
ที่ที่ผิดหวังอะค่ะ
อืม
ครับ
ครับ
สามครั้งก็เก้าเออสิบสองใช่ไหมถ้า
ประมาณสิบสอง
สิบสองถ้าเกิดสี่ครั้งโอ้โห
สิบสองปี
ครับ
ติดทีมชาติมากี่ปี
ประมาณสิบห้าครับ
สิบ
สิบห้า
สิบห้าแล้วครับ
ห้าปี
โอ
โอ้สิบ้ห้าปี
ไอไอ
ไม่เบื่อเหรอคะ ติดอยู่นั่นน่ะ
เบื่อไหมมันก็มีบ้างครับ
อายุ
จริงหรือเปล่า
เป็นบางเวลา
อ่านะครับสิบห้าปีแล้วอายุของตัวเองนะครับที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ยศถาบรรดาศักดิ์ที่เพิ่มขึ้นอันนี้เป็น
ครับ
ยศถาบรรดาศักดิ์
ปัจจัยด้วยไหมฮะ
ดาวดาวสัก
โอ้ย
ก็ ก็มีส่วนครับมีส่วนเพราะว่ามันมันมีความรู้สึกว่าเราก็ได้มาทุกรายการแล้วแล้วก็รุ่นหลังน้องเขาก็พัฒนาฝีมือมา
อืม
ดีแล้วฮะก็คงไม่ต้องห่วงว่า
ค่ะ
ทีมชาติไทยเราจะครองแชมป์ได้ต่อไปไหม
อืมค่ะ
ซึ่งก็น้องๆเขาก็ได้แสดงฝีมือหลายๆรายการแล้วครับให้ดูว่าเขามีความสามารถถึงแล้วก็ ส่วนหนึ่งเราก็ปัจจัยที่ส่วนส่วนตัวเราด้วยฮะแล้วก็ทีมด้วยอะไรเงี้ย
คือคุณโจ้อายุเท่าไหร่ฮะ
อ๋อครับ
โทษ
ตอนนี้สามสิบสามแล้วครับ
ถ้ายังเล่นทีมชาติต่อไปก็ยังเล่นได้ใช่ไหมยังเล่นได้ไหม
สามสิบสามอืม
มันมันก็เล่นได้ครับแต่ก็ไม่ใช่กีฬาที่ที่ต้องต้องแข็งแรงที่สุดและจะเก่งที่สุดไม่ใช่ฮะมันก็คงจะ
ต้องปะทะ
ครับ
ประกอบไปหลายอย่างแต่ร่างกายสำคัญไหมก็สำคัญ
อืม
อืม
แต่คงจะเป็นประสบการณ์ การอ่านเกมแล้วก็เรื่องของเทคนิคทักษะ
อืมครับ
หลายๆอย่างรวมกัน ครับแต่เพียงแต่ว่าผมมองตัวเองว่าณวันนี้มันน่าจะน่าจะ เพียงพอแล้ว
พอแล้ว คือยกเว้นถ้ากีฬาโอลิมปิกบรรจุตะกร้อ
อ๋อ ครับ
ครับ ก็จะกลับมาเล่นนะฮะ
จริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่าเพราะว่า
ไม่
เพราะ
ได้
ฮะไม่ฮะ
ก็ถือว่าตะกร้อในสูงสุดแล้วเขาได้มาเอเชียนเกมเนี่ย
ได้ทุกรายการแล้วใช่
ครับ
เอเชียนเกมถือว่าสูงสุดแล้ว
ไหมคะ
สูงสุดแล้วครับสูงสุดแล้วครับ
ใช่ไหมถ้าเกิดยกเว้น ทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยเขาบรรจุตะกร้อเข้าไปเนี่ย คงจะต้องเรียก
เอ๊ะแต่ตะกร้อมีชิงแชมป์โลกแบบรายการเดี่ยวๆเลยไหมคะ
ครับ จะเป็นจะเป็นประเภททีมชุดครับในบ้านเราทุกๆปีจะแข่ง
ครับ
ชิง
อืม
อืม
ถ้วย
ซึ่งก็ได้มาแล้ว
ครับ
ครับ
ก็รอแข่งถ้วยจักรวาลสิคะ
เหรียญ
ก็รออยู่แล้ว
เหรียญเต็มบ้านเลยเนี่ย
ก็เยอะครับพอสมควร
อ๋อครับ
โอ้
ครับ
ว่าแต่ว่าได้เหรียญได้รางวัลอะไรมาเต็มไปหมดแล้ว
อืม
ครับ
วันนี้นะครับได้ติดดาวสามดาวเป็นผู้กองร้อยตำรวจเอกสืบศักดิ์นะนะ
ครับ ครับ
ประจำอยู่ที่ไหนนะครับตอนนี้
ประจำอยู่กองกำกับการสายตรวจครับ กองบังคับการสายตรวจและปฏิบัติการพิเศษครับหรือหนึ่งเก้า
อืม
อืม
หนึ่ง
หนึ่งครับ
หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
ครับ
เก้าหนึ่งนี่เอง
อ๋อ
ครับผม
นะครับอืม
รับโทรศัพท์เองเลยป่ะคะ
ตำ
ไม่ก็จะมีจะมีอีกหน่วยงานหนึ่งรับ
ไม่ไม่ ค่ะ
ครับแต่กองกับผมรับผิดชอบเรื่องของงานงานตรวจ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
เมื่อยเนอะ
ตำแหน่งอะไรนะครับ
ขอถอยมาหน่อยได้ไหม
ตำแหน่งเป็นรองสารวัตรธุรการครับ
รองสารวัตรธุรการนั่นนะครับ
ครับ
อ่าค่ะ
สนุกไหม
อ๋อ
สนุกไหมก็ช่วงประมาณปีกว่าที่แล้วก็ไปออกตรวจครับไปช่วยงานช่วยราชการงานสายตรวจสองครับก็ออกตรวจตามพื้นที่บกนสี่ห้าหก
อืม อืม
ก็อยู่เกือบเกือบปีครับ ก็มีประสบการณ์บ้างครับที่ได้ได้ออกตรวจได้นอนดึกได้แบบ
อืม ครับ
ได้ไปเห็นสภาพพื้นที่จริงๆแล้วก็ปัญหาอะไรเงี้ยหลายอย่าง
อืม
อ๋อครับ
ก็ก็สนุกครับสนุก
แล้วไปเจอแฟนๆนักกีฬานะโอ้ยนะครับผู้กองโจ้ผู้กองโจ้มาเนี่ย
มีครับมีแต่ว่าบางคนเขาก็งงๆฮะใช่หรือเปล่าฮะ
อืม
เออ
หรือว่ามาถ่ายละครคือคือบางคนไม่ทราบว่าผมเป็นตำรวจอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่
นึกว่านักเล่นกีฬาอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อ
ต้องยอมรับว่าบางคนไม่รู้เลยนะฮะหลายคนไม่รู้เลยพอ
อืมจริงๆนะอืม
ไม่รู้ครับ
เห็นปุ๊บ
ครับ
ครับ
หน้าเนี่ยเหมือนโจ้สืบศักดิ์ผันสืบแต่ว่าเอ๊ะใช่
ใช่ครับ บางคนจะเดินผ่านมาเดินผ่านมาก็มองมองหน้าอยู่แล้วพอพอมาใกล้จะมองชื่อว่าใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เหลียวเหลียวเหลียว อ๋
อ๋อเออ
ครับ
อ
เป็นตำรวจมากี่ปีนะโจนี่
เอ่อ แปดปีครับแปดปีแล้วครับ
แปดปีแล้วนะ
โอ้โ
แปดปีแล้ว
จริงๆนักกีฬาทีมชาติมีเป็นทหารเป็นตำรวจเยอะนะคะแต่เราไม่ค่อย
ห ใช่
อืม
ทราบกัน
ครับ
นี่เชื่อ
อ่า
แต่ไต้ไตเร็ว
ไหมว่าออกรายการวันนี้เนี่ยต้องมีที่โทรศัพท์ไป
อืม
ครับ
ที่หนึ่งเก้าหนึ่งแล้วก็หวังว่า
อืม
เข้าใจ
จะคุยสายกับ
ผู้กองโจ้
อ้าว
ครับ
ขอใช้ผู้กองโจ้
แหมไม่อยากถามเลยได้ไหม ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้
โอ้ย
ก็ถ้าเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งจะเป็นจะเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งครับ
อืม
กองกำกับการหนึ่งที่เขาเอ่อมีหน้าที่รับโทรศัพท์โดยเฉพาะ
คือโทรไปหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ยไม่มีทางเจอแน่ ไม่มีทางไม่มีทางที่
ก็คงคงคงไม่ไม่ไม่ถึงตัว
ผู้กองโจ้จะรับสายเองแน่
ครับไม่ไม่ไม่ใช่ครับไม่ถึงตัวเป็นอีกเป็นอีก
ไม่ใช่แน่
อ่า
หน่วยหนึ่งครับ
อ่า
ฉะนั้นถ้าเกิดจะโทรไปด้วยเหตุนี้ซึ่งไม่ถือเป็นเหตุร้ายนะฮะ
ครับ
อืม
ก็อย่าโทรไป
ครับ
อ่ะเขาเรียกเป็นเป็นเหตุรักเออค่ะแล้วแล้วยังช่วยงานในในทีมชาติอยู่ไหมคะ
ครับ ทีมชาติก็คง
เบื้องหลังสอนน้องๆอย่างเงี้ยค่ะเป็น
เบื้องหลังก็คงคงยังไม่คิดอะไรฮะ
ยังค่ะ
คงถ้าเป็นเยาวชนที่แบบว่า ตามต่างจังหวัดอาจจะมีไปบ้างฮะที่
ค่ะ
อืม
มีเชิญไปอะไรก็ไป
ครับ
แต่หน้าที่หลักๆที่จะช่วยเป็นเป็นดูแลน้องๆทีมชาติคงไม่คงยัง
ผู้ผู้ ผู้กองโจ้ถือว่าเป็นนักกีฬาทีมชาติตะกร้อที่สูงที่สุดตั้งแต่เคยมีมาไหมคะ
ครับ อืมจริงๆก็มีสูงกว่าผมนะครับ
ฮะ
ครับ
เหรอฮะ
อดีตก็อดีตก็เคยมีสูงกว่าผมแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ปัจจุบันก็มีฮะมีสูง
สูงไล่เลี่ยกันเราเราก็เคยเห็นก็เชิญเชิญมา
ไล่เรียกกัน สูสีกัน ครับ
ก็เคยเห็นสูงอยู่
ความสูงได้เปรียบได้เปรียบไหมครับ
ตำแหน่งตัวเสิร์ฟจะสูง
ได้ได้เปรียบมากไหม
แต่ทีนี้สูงเนี่ยมีนะฮะแต่คนเสิร์ฟที่เสิร์ฟหลังเท้าท่านผู้ชมนะโทษนะหลังเท้าก็คือว่าเนี่ยเอาตรงเนี้ยฟาดเสิร์ฟไปเนี่ยนะฮะ
ได้เปรียบ ครับ ครับ
ค่ะ
มัน มันมีไหม
มันก็เดี๋ยวนี้ก็ทั้งนั้นละฮะ
เลยฮะ
แรกๆที่ผมฝึกเนี่ยต้องต้องยอมรับว่าพี่กิติภูมินามสุขซึ่งเป็น ตัวเสิร์ฟหลังเท้าคนแรกของประเทศไทย
อืม
เออ
ซึ่งตอนนี้ท่านก็เลิกเล่นไปแล้วก็ผมต้องมาเป็นคนที่สองก็เหมือน
ครับ
อืม
รับช่วงต่อมา
ค่ะ
หลังจากผมมาเนี่ยก็จะมีช่วงหนึ่งที่มาเลเซียเขาบอกว่าเขาประท้วงว่าเฮ้ยไม่น่าเล่นหลังเท้านะว่าประสิทธิภาพลูกเสิร์ฟมันมันค่อนข้างจะชัวร์แล้วก็แรง
มันจะแรง
อืมครับ
เขาขอประท้วงอ่ะว่าห้าม
อืม
ประท้วง
เฮ้ยมีห้ามได้ด้วยเหรอ
ห้ามไหม ห้ามห้ามเสิร์ฟหลังเท้าได้ไหมอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
ก็ไม่เป็นผลนะเพราะว่ากติกาคือเสิร์ฟตั้งแต่ตั้งแต่ตะตุ่มลงไปคุณจะเสิร์ฟข้างเท้าด้านในเสิร์ฟเหยียบเสิร์ฟแปรเสิร์ฟหลังเท้าเนี่ย
ครับ
ตะตุ่มลงไปใช่ไหมฮะอ๋อ
ได้หมดอยู่แล้ว ใช่ครับ ก็เลยเป็นประเด็นอยู่พักหนึ่งสรุปสุดท้ายก็ทุกประเทศนะครับก็เล่นเหมือนกันหมดเสิร์ฟหลังเท้าหมด
ของเขาของเขาก็มีเสิร์ฟหลังเท้าไหม
มี
แต่ของคุณ
เอ้า
คือหลังจากนั้นประมาณปีหนึ่งก็ทุกประเทศนะครับก็หลังเท้าหมดแล้ว
ซ้อมเสิร์ฟ
แต่ของคุณโจ้ได้เปรียบความสูงใช่ไหม
ใช่ครับ ก็ได้สูงได้เปรียบ
ถ้าสูงปุ๊บเสิร์ฟหลังเท้ามันจะแบบแน่นอน
ใช่ครับมุมกินมันก็จะเยอะขึ้น
ครับ อ๋อและ
ครับ
ใช้สมาธิสำคัญมากไหมครับเพราะว่ามันมันมันเส้นมันอยู่แค่นี้เองพรวดลงนี่นะ
อืม
ใช่ครับ